สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องบุตรเขาใหญ่สาย 2 นะครับ วันนี้ครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชม นกที่จิตใจดีนะครับ มีแววที่จะเป็นต่อนะครับ เป็นนก อายุยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าเล่นแล้วนะครับ จะเป็นตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ทุกท่านไปรับชมกันนะครับ เริ่มจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้อายุกรงประมาณ 2 เดือนกว่านะครับ ยังไม่ถึง 3 เดือนนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกเฉลยเนาะเฉลยใหม่หรือว่าเป็นนกชำนะครับ อายุยังไม่ถึงขวบนะครับ แต่ว่าจิตใจใช้ได้นะครับ ตัวนี้ครับ มีคารมครบเครื่องนะครับ เล่นแล้วนะครับ เต็มเสียงแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับหนึ่งกุกนะครับ เสียงกลางดงนะครับ เรียกลากลากนะครับ ตัวนี้ครับ เรียกโหดโหดเรียกกัดกัดนะครับ หนึ่งกุกนะครับ เสียงกลางดงหาเล็กนะครับ ตัวนี้ครับ เรียกทีๆเรียกเร็วๆนะครับ ถือว่าจิตใจใช้ได้นะครับ จิตใจใช้ได้แบบไหนนะครับเราสังเกตยังไงเนาะ คือนกนะครับที่เราไล่มาเนาะใหม่ๆนี่นะครับ หนึ่งเนาะส่วนมากเราก็จะ ใส่กรงรวมเยอะๆนะครับ นกมีหลายๆตัวนะครับ แต่จะมีตัวหนึ่งเลยนะครับ นกที่จิตใจดีนะครับ ไล่จิกไล่ตีไล่คูนะครับ ก็แสดงอาการแบบนั้นนะครับ ถือว่านกจิตใจดีใช้ได้นะครับ แล้วก็บางตัวก็จะ เรียกจะขันโยนนะครับ ในนกเยอะๆนะครับ นกหลายตัวเนาะเขาก็จะไม่กลัวนะครับ และก็เป็นนกที่ขึ้นเร็วนะครับ ตัวนี้ครับ ขึ้นเร็วมากนะครับ ไล่มาอาทิตย์หนึ่งเนาะ เขาก็สามารถ ขันให้ได้ฟังแล้วนะครับ เรียกให้ฟังแล้วนะครับ ไล่มาอาทิตย์หนึ่งนะครับ เขาก็สามารถเรียกแล้วก็ขันยูนให้เราฟังให้เราเห็นนะครับ ก็ตัวนั้นนะครับคือนกที่มีจิตใจดีนะครับ แล้วก็อีก2นะครับ เราหลังจากที่เรา จับแยกขึ้นกรงเนาะ ไม่นานนะครับ ไม่ถึง2วันนะครับ เขาก็จะขันให้เราได้ยินเลยนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ อายุกรงยังไม่ถึง3เดือนนะครับ ตัวนี้เล่นแล้วนะครับ ผมมีอยู่2ตัวนะครับที่จะ เล่นไล่เนาะ เป็นนกที่น่าจะเป็นต่อเลยนะครับ ปีนี้นะครับ ปีหน้าเนาะ ปีหน้านะครับ เป็นอีกตัวนี้อีก1ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นนก1กุกนะครับ เสียงกลางนะครับ ตัวนี้ครับ บางครั้งก็มีดิ่วนะครับ ตัวนี้ครับ ดิ่วแกมเนาะ เล่นดีครับตัวนี้ครับ อายุกรงก็ 5 เดือนเกือบ 6 เดือนนะครับ ตัวนี้ครับ ถ่ายขนแล้วนะครับ ถ่ายขนเป็นขนบ้านแล้วนะครับ กำลังถ่ายเนาะ นี่นะครับ ขนร่วงนะครับ ปีหน้าได้เล่นแน่นอนนะครับ ตัวนี้ครับ จิตใจดีนะครับ ตัวนี้ครับ เอาแยกออกมาเนาะ ก็1วัน วัน 2 วันก็ขันก็เรียกให้ฟังนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมสังเกตนกที่จิตใจดี ก็ผมจะตื่นมาแต่เช้านะครับ แล้วก็เอานกออกไปอาบแดดเนาะ ยืดเส้นยืดสาย หรือว่าย้ายจากที่แขวนนะครับ จากที่นอนเขานะครับ ทุกวันนะครับ เกือบทุกวันเนาะ ยกเว้นวันที่ฝนตกนะครับ ผมก็จะสังเกตง่ายๆเลยนะครับ นกที่จิตใจใช้ได้นะครับ ก็คือเวลาเราออกไปวางเนาะ ไปแขวนข้างนอกนะครับ ย้ายจากที่นอนเขานะครับ เขาไม่นานนะครับ เขาก็จะขันจะเรียกเนาะ ก็ขันจะเรียกให้ฟัง ให้ได้ยินนะครับ ตัวนั้นนะครับ ที่จิตหนึ่งจิตใจใช้ได้ครับ สองแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นต่อเยอะที่สุดนะครับ มากที่สุดเนาะ ผมมีอยู่ 2 ตัวนะครับ มีตัวนี้นะครับ ปีหน้าน่าจะได้เล่นแน่นอนนะครับ ตัวนี้ครับ โน่นนะครับ หลังสงกรานต์ฤดูกาลหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะได้ฝึกกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ครับ คารมนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เปิดแล้วนะครับ คารมมีให้ฟังแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ มี 2 ตัวนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ จิตใจถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็มีนกผมนำเข้ามาใหม่นะครับ เมื่อวานนะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม นี่นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นลูกนกป่าร้อยนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกแถวพระราม 2นะครับ ตัวนี้ผมนำเข้ามาจากทีมงานเนาะ แถวพระราม 2นะครับ แถวแสมลำนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นลูกป้อนนะครับ ลูกในรังนะเขามีตัวเดียวนะครับ เป็นลูกโทนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ อายุก็ 8 เดือนหรือ 9 เดือนแล้วนะครับ ขันแล้วเล่นแล้วนะครับ คู่เดียวแล้วนะครับ ขันทั้งวันนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นลูกโทนนะครับ แต่ผมจับออกจากกล่องเมื่อวานเนาะใส่กล่องมา ตะเขียบห่างอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่าแข็งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ แต่ตามที่คุยกับทีมงานนะครับ ตัวนี้เล่นดีนะครับ ขันทั้งวันนะครับ แล้วก็คูคนด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ เพราะว่าเขาเลี้ยงมาตั้งแต่ เล็กๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ นก ถือว่า จิตใจค่อนข้างใช้ได้เนาะวันนี้เนาะพาชมนก จิตใจใช้ได้ แล้วก็นกที่จะเป็นต่อนะครับ แล้วก็นกที่นำเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นิ่งๆเลยนะครับ เวลาเขาเลิกงานเนาะเขาก็จะดีดนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะคูใส่เลยนะครับ แต่มาอยู่กับผมนะครับ มาเมื่อวานตอนเที่ยงนะครับ มาอยู่ กับผมเนาะเมื่อวานนะครับ ตอนเที่ยงนะครับ มาถึงตอนเที่ยงนะครับ ก็ ยังไม่กล้าเปิดนะครับ ยังไม่กล้าเปิดเสียงนะครับ แต่ดูลักษณะตัวตนแล้วนะครับ ดูแข้งดูขานะครับ ดู ลักษณะน่าจะเป็นตัวผู้นะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ ขาสั้น แต่คูเก่งนะครับ ตัวนี้นะครับ คูเก่งครับ คูอยากว่าทั้งวันนะครับ ขันทั้งวันนะครับ โอเคครับ ก็จะเอา3ตัวนี้นะครับ ออกไปยืดเส้นยืดสายนะครับ ออกจากที่นอนเนาะ อย่างที่ผมบอกนะครับ วิธีสังเกตนกจิตใจดีนะครับ ก็ผมก็จะทำแบบนี้ทั้งวันทุกวันนะครับ ก่อนเข้างานนะครับ โอเคครับ ก็จะเอาออกไปยืดเส้นยืดสายนะครับ แล้วก็ดูว่าตัวไหนเขาจะคึกขันก่อนนะครับ ก็จะ ตัวนั้นนะครับ วัดกันตรงนั้นเลยนะครับ เอาออกไปแขวนปุ๊บ ก็ไม่นานก็ขันก็เรียกนะครับ ก็ถือว่านกจิตใจใช้ได้นะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็ เอานกที่ผมนำเข้ามาใหม่นะครับ ออกมา ข้างนอกแล้วนะครับ มาดูจิตใจ ของเขาครับ ว่าจะดีหรือเปล่านะครับ จะ กล้าขันกล้าเรียกหรือเปล่านะครับเพิ่งย้ายมาเนาะ แต่ถ้าเขากล้าขันกล้าเรียกนะครับ กล้าเล่นนะครับ ก็ถือว่าเขาไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมอีก2ขุนพลนะครับ ที่ผมเอาออกมานะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม นี่นะครับ อีก2ตัวนะครับ ผมก็จะเอาออกมาไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ตรงนี้เนาะ ถ้าเขาได้ยินเสียง นกต่อขันหรือว่านกป่าขันนะครับ เขาก็จะขันจะเรียกนะครับ สองตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ จิตใจนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็เนาะ วันนี้ก็จะพามาชมวิธีคัดนกอีกหนึ่งวิธีนะครับ หรือว่าดูจิตใจของนกนะครับ ตัวไหนที่มีแววนะครับที่จะเป็นต่อก็เราจะเห็นตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ขันเลยไม่ใช่ไม่ดีนะครับ เขาอาจจะยังไม่กล้าขันนะครับ ก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ ถึงอายุเขาไล่เนาะบางตัวนะครับ ก็จะเล่นช้านะครับ แต่บางตัวพูดถึงที่จิตใจเขาใช้ได้นะครับ เขาก็จะเล่นก่อน อายุเขาไล่นะครับ นี่นะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ มีแววนะครับ มองหน้ามองหลังนี่นะครับ สังเกตแบบนี้นะครับนกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนู้นนะครับ ก็จะเดินไปเดินมาแต่ว่าขันนะครับ ตัวนู้นครับ ได้ยินเสียงนี่จะขึ้นขันดีกว่าเพื่อนเลยนะครับ ตัวนั้นนะครับ อายุก็ 2 เดือน 3 เดือนนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้ครับ ฝากติดตามช่องบุรุษเขาใหญ่สาย 2 ด้วยนะครับ อาจารย์ท่านไรนะครับได้ออกหมายได้ออกฝึกนกต่อนกนะครับ ก็ขอให้มันหมานทุกคนทุกท่านนะครับ มีเสดยติดไม้ติดมือกันทุกคนทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับ ฝากติดตามช่องบุรุษเขาใหญ่สาย 2 ด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม